สวัสดีค่ะ พลังจิตคำทำนายกับอาจารย์กชกรนะคะ วันนี้อาจารย์มาในหัวข้อ สิ่งที่คุณสมควรจะได้รับ อาจารย์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์ด้วยนะคะ ขณะนี้นะคะ ทางช่องของอาจารย์นะคะ ได้ผ่านเกณฑ์ต่างๆของทาง YouTube เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อาจารย์ขอขอบคุณทุกคนทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปต่างๆของอาจารย์นะคะ และอาจารย์ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาคอมเมนต์ เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่ทำให้อาจารย์สามารถในการพัฒนาและต่อยอดบุญบารมีต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ให้โอกาส วันนี้อาจารย์จะใช้หน้าไพ่กองนี้นะคะ ในการทำนายดวงชะตาว่า สิ่งที่คุณสมควรจะได้รับ คืออะไรบ้าง ขอให้ทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปอาจารย์ในวันนี้นะคะ จ้องไปที่กองไพ่ข้างหน้า ทำจิตให้เป็นสมาธิ แล้วเราก็มาอ่านคำทำนายไปพร้อมๆกันค่ะ เรามาเปิดไพ่และอ่านไปพร้อมๆกันนะคะ จากพลังงานหน้าไพ่นะคะ ที่อาจารย์สื่อได้สัมผัสได้ เป็นพลังงานที่สะอาด สว่าง บริสุทธิ์มากเลยนะคะ เป็นพลังงานดีๆ ที่ส่งเข้ามาในกระแสจิตของอาจารย์ จากพลังงานหน้าไพ่นะคะกำลังจะสื่อว่า คุณทั้งหลายที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปอาจารย์ในวันนี้ ได้พยายามสร้างความดี สร้างกรรมดีต่างๆ โดยไม่ย่อท้อ แล้วก็ไม่ย่อถอย โดยทำสุดแรง สุดความสามารถ โดยไม่หวั่นไหวสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณ ไม่ว่าขณะนั้นคุณกำลังจะมีความทุกข์ หรือมีความตกทุกข์ได้ยากมีความเศร้าโศกเสียใจ มีความผิดหวัง หรือมีความ ช้ำอกช้ำใจต่างๆ คุณก็ไม่เคยที่จะละเลยในการสร้างความดี สร้างกรรมดี คุณทำมันมาตลอดเวลา ทำมา เสมอเสมอ โดยไม่มีการขาดช่วง คุณทำมาโดยที่คุณไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อย คุณได้สร้างมาทำมาอย่างสม่ำเสมอ ไม่มีการขาดตอนนะคะ ตรงนี้ถึงเวลาแห่งการที่คุณ จะได้รับ ผลบุญ ผลบารมี ที่คุณได้ทำไว้สะสมไว้สร้างไว้ คุณจะได้รับสิ่งที่สมควรจะได้รับ ไม่ว่าจะเรื่องการงานดีๆ เรื่องการเงินดีๆ ความรักดีๆ เพื่อนหรือมิตรแท้ที่ดีๆ จะมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตคุณนับจากนี้ ครอบครัวที่ดีๆของคุณ สุขภาพดีๆ กัลยาณมิตรที่ดี ความสุขความสำเร็จความสมหวังในชีวิต ในบางท่านจะมีชื่อเสียง มีเกียรติยศ มียศถาบรรดาศักดิ์ สิ่งที่กำลังเข้ามาในชีวิตคุณนับจากนี้ จะตอบแทนความดี ตอบแทน กรรมดีที่คุณได้ทำมาสร้างมาสะสมมา อย่าง มากมาย อย่างมากล้น ได้เวลาเสียทีในการเสวยกรรมดีของพวกคุณทั้งหลายแล้วนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เมื่อเหวี่ยงไปแรง มันก็กลับมาแรง นี่เป็นกฎแห่งกรรม ความดีที่คุณกระทำก็เช่นกัน เหวี่ยงไปแรงมากเท่าไหร่ มันก็กลับมา มากขึ้นเท่านั้น ดังเช่นดอกไม้ที่ผลิบาน เมื่อถึงเวลา ความดีที่เคยทำมาสะสมมาสร้างมา มันก็จะส่งผลเช่นกัน การเงินที่เคยติดขัด การเงินที่เคยเป็นปัญหา การเงินที่ทำให้คุณรู้สึกว่า มันท้อแท้กับชีวิต มันกำลังจะดีขึ้น มันกำลังจะสดใสขึ้น การงานที่ เหน็ดเหนื่อย การงานที่ไม่ค่อยสมหวัง การงานที่รู้สึกท้อแท้ คุณจะมีงานที่ดีขึ้น ในด้านครอบครัวที่เคยมีปัญหาคาราคาซัง หรือไม่เข้าอกเข้าใจกัน มีปากมีเสียงกัน หรือมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้น กับคนภายในครอบครัว สิ่งเหล่านั้นกำลังจะ คลี่คลาย แล้วก็ถูก ทำให้มันดีขึ้น ทำให้มัน มีความเข้าอกเข้าใจ มีความกลมเกลียวเกิดขึ้นในครอบครัว ครอบครัวจะอุดมสมบูรณ์พรั่งพร้อมเพียบพร้อม เป็นเวลาดีๆที่ครอบครัวจะหันหน้าเข้ามาคุยกัน ปรึกษากัน ทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน ทางด้านสุขภาพ ที่เคย เป็นให้หายหรือ หาหมอยังไม่สามารถที่จะวินิจฉัยได้ถูกโรค ยังรักษา ยังไม่ถูกโรค คุณจะพบเจอหมอที่เก่ง หมอที่วิเศษ ที่สามารถทำให้คุณสามารถ ผ่านพ้นช่วงเวลาแย่ๆเกี่ยวกับสุขภาพของคุณไปได้ คุณจะได้รับการรักษาที่ดีเยี่ยม จะได้รับการรักษาที่ถูกต้อง ด้วยกรรมดีทั้งหมดทั้งมวลที่คุณทำมาสร้างมาสะสมมากำลังจะส่งผลให้ชีวิตคุณ สว่างไสว ทำให้ชีวิตคุณ โฟลว์ขึ้น ชีวิตคุณนับจากนี้จะเดินต่อไปข้างหน้า ได้อย่างสวยงามแล้วก็ มีคนมาคอยช่วยพยุง คอยค้ำจูน คอยสนับสนุนอยู่ในชีวิตคุณนับจากนี้ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ ให้ความเมตตา ให้การ ชี้แนะ ให้คำแนะนำ หรือ ชักพาคุณไปในสิ่งที่ดี สิ่งที่ทำให้คุณเจริญเติบโตขึ้นในชีวิต จากอาจารย์สื่อได้สัมผัสได้จากหน้าไพ่นะคะ ในทุกๆวันเนี้ย คุณสร้างแต่กรรมดี สร้างแต่ความดี ไม่มีวันไหนเลยค่ะ ที่คุณจะละเลยตรงนั้น คุณจะหมั่นคิดดี ทำดี พูดดี มีการรักษาศีลภาวนาสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรม มีการสร้างบุญสร้างบารมี ต่อยอดบุญกุศลต่างๆ ชอบทำทาน ชอบสร้างโบสถ์วิหารศาลาการประเรียน ชอบเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ไม่ว่าจะการให้คำแนะนำให้เป็นที่ปรึกษา หรือให้คำสอนต่างๆกับผู้คน คุณเล็งเห็นว่า ทุกลมหายใจเข้าออกของคุณ เกิดมาเพื่อสร้างกรรมดี สร้างบุญบารมี คุณมีโอกาสตรงนั้น คุณเลยทำทุกๆวันให้มันเป็นวันดีๆ สร้างแต่ความดี สร้างแต่กรรมดีในทุกๆวันของคุณ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องสงสัยเลยว่า ในอนาคตของคุณจะเป็นเช่นไร อนาคตของคุณก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต มีแต่ความสดใส มีแต่คุณธรรม มีแต่คุณงามความดีเข้ามา โอบอุ้ม โอบล้อมในชีวิตคุณ และในหลายๆท่านนะคะ อาจารย์เห็นว่าบางคนก็มีปัญหาอุปสรรคที่เข้ามาในชีวิตเป็นระลอก เป็นระลอก หรือเป็นระยะ เป็นระยะ แต่อุปสรรคเหล่านั้นคือแบบทดสอบของชีวิต ใจกลางของอุปสรรคนะคะ ย่อมมีความสำเร็จ ย่อมมีโอกาสอยู่ในนั้นเสมอ ปัญหาต่างๆ ไม่ใช่เป็นสัญญาณที่จะบอกว่าให้เราหยุด แต่เป็นเครื่องมือนำทางให้เราเดินต่อไปข้างหน้าต่างหาก เราจะรู้ถึงรสชาติของความสุข ก็ต่อเมื่อเราผ่านความทุกข์เหล่านั้นมาได้อย่างสวยงามนะคะ เรามาเปิดใบสรุปกันนะคะ จากที่อาจารย์สื่อได้สัมผัสได้จากหน้าไพ่นะคะ ในชีวิตนี้ของคุณ สิ่งที่คุณสมควรจะได้รับก็คือต่อไปนี้ คุณกำลังจะเจอการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตคุณ ในหลายๆคนในหลายๆท่านนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิต จะพลิกร้ายกลายเป็นดี ที่ดีอยู่แล้วก็จะดี มากยิ่งยิ่งขึ้นต่อไป จะมีความเจริญ มีความรุ่งเรืองขึ้นในชีวิต ชีวิตคุณนับจากนี้จะมีความมั่นคงมากขึ้น การงานการเงิน ถึงเวลาแห่งการ หมุน เข้ามาในชีวิต กงล้อชีวิตของคุณกำลัง หมุนเข้ามา ไม่ว่าการงานการเงินคุณน่ะจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี จะมีเงินจับจ่ายใช้สอย บางท่านก็จะมีโอกาสซื้อบ้านซื้อรถ ซื้อที่ดิน ซื้อไร่นา ซื้อสวน หรือบางคนก็จะมีโอกาส ซื้ออสังหาริมทรัพย์ ทรัพย์สินต่างๆ เพื่อให้ตัวเองมีความ มั่นคงมากยิ่งขึ้นในชีวิต ชีวิตของคุณนับจากนี้ ด้วยบุญบารมีที่สะสมมาสร้างมาทำมาทุกสิ่งทุกอย่าง กำลังทำให้ชีวิตคุณน่ะ มีการเกื้อหนุนค้ำจูน มีการผลักดัน มีการส่งเสริมในดวงชะตาคุณ ให้มีความยิ่งใหญ่ขึ้น บางท่านอาจจะได้ปรับยศปรับตำแหน่ง เลื่อนชั้น เลื่อนขั้น ได้ยศถาบรรดาศักดิ์ ได้ความเป็นใหญ่เป็นโต แล้วก็ในหลายๆท่าน กงล้อชีวิตกำลังหมุน กำลังเปลี่ยนถ่าย สิ่งดีๆกำลังเข้ามาสู่ชีวิตคุณนับจากนี้ ขอให้ทุกท่านมีสติในการใช้ชีวิต ขอให้ทุกท่าน ใช้สติปัญญาความรู้ความสามารถของคุณ ในการ เก็บเกี่ยว กอบโกย ช่วงเวลาดีๆที่กำลังจะเป็นของคุณให้ได้มากที่สุด ข้างหน้าของพวกคุณคือความหวังนะคะ ส่วนข้างหลังก็คือ บทเรียนที่ดีที่มีค่า ขอให้ทุกคนทุกท่าน สร้าง บุญสร้างบารมี ทุกวันทุกเวลาทุกนาที ให้มันเกิดประโยชน์มากที่สุด เพื่อที่บุญนั้นบารมีนั้น จะส่งเสริม จะสนับสนุน จะผลักดันให้คุณ มีความสุขความเจริญความรุ่งเรืองในชีวิต ต่อไปภายในภาคหน้านะคะ อาจารย์ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีเลิศที่ประเสริฐที่สุด จงสำเร็จแก่ทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของอาจารย์ในวันนี้นะคะ ขอให้บุญบารมีเหล่านั้นจงส่งเสริมสนับสนุนให้คุณก้าวไปข้างหน้า ก้าวไปยัง จุดที่สูงที่สุดในชีวิตคุณ พลังจิตคำทำนายอาจารย์กชกรในวันนี้อาจารย์ขอจบลงเพียงแค่นี้นะคะ อาจารย์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ